อ่าโอ้โหมาเป็นทีมเลย ดีครับดี อ่าเจ้าปู่ออกมาแล้วครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่าน นางรำทุกท่านเรียนเชิญนะครับเรียนเรียนเรียนเชิญทุกๆพระองค์นะครับที่เสด็จในวันนี้ทุกๆกายถ่ายทอดนะครับได้โปรด รำสมโภชเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้เรียนเชิญครับ นิมนต์ครับนิมนต์
สาธุบุญหลายๆเด้อ
อันนี้เป็นพหุวัฒนธรรมร่วมของอุษาคเนย์นะครับ ถ้าเป็นทางฮินดูเราจะใช้โซฮานะครับ ซึ่งใน การควบรวมวัฒนธรรมร่วมกันนั้นเราสามารถใช้ดนตรีพื้นบ้านได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน อ่าเดี๋ยวโห่ร้องเพื่อความ เป็นสิริมงคลนะครับ โอ้
โกลินบองเอ้ยกลินโอยยาเอลือ โกลินบองเอ้ยลินโอยเอลือ จากนาเดนลือยังไงปรุปนไว้ประได จับมานน้องก็เม็ดน้ำตรดองมาจำไป จับมันน้องก็เม็ดโตรดองจำมาไป ว่าถ้าปรุปนไว้ประได ไว้จะเนอมาเสอรา ប្របងសុំកាត់កាជរឿងអាគុលរូមី បងសុំកាត់កមួយពលជ្រូមីមកសុំបាសាច់ស៊ីលីនឹងឲ្យសុំពីមភ្លក់មើលស៊ូតឡាមព្រូម៉ាត់ប្រុសបងសូស្វាស៊ូតឡាមប្រូម៉ាត់ប្រុសបងនមសស្វាបើបងសុំកាត់ណែណាយណៃពីដែលលនយាយគ្នា អខោសៀងណយចា យេប្រកលិនបងអើយលិនមួយរាំអងកលិនបងអើយលិនមួយរាំមកអបងចាកចាញ់ពីស្រុកកាន់សូកាន់ណតបាលកាន់ប្របងបាននៅចបានមកអាចបានដល់បើប្របងនៅបានមកបានបានកាន់ណាជុំកាន់ណតបាលបានរេបងវ៉ាតោក៏ជើ អាឈូមើណយចា ស្ដាយអើយនាងអើយស្ដាយគង់នេះមុំបងអើយស្ដាយអើយស្ដាយគង់បងស្ដាយខ្លួនជនាងអើយងឹបធោអូនណាក្រមុំនាងអើយស្ដាយភពយោប្តីបងស្ដាយក្រាជនាងអើយឯងកាន់ចាក្រមុំនាងអើយស្ដាយសក់ងាត់ថ្មីបងស្ដាយរូបជនាងអើយរៀងស្រីអូនណាក្រមុំនាងអើយស្ដាយល្បែងមើយលេចត់តាមមារីជនាងអើយว่าភ្លុកសាក្រមុំនាងអើយល្អជាងว่าភ្លុកគីបងជីចោះជនាងអើយទៅទៅនេះ
สามรอบแล้วนะครับ อาปูขอโชคขอลาบหน่อยปู
អូនេះបើសិនណាអ៊ូតជនាងអើយว่าមិនទឹងទេ
อ่าอ่าถอยห่างๆถอยห่างๆให้ปูลำดีๆถอยห่างๆเออ
រូបៀវចាំ បង ស៊ីស្មៅជនាងអើយអញរូនេះ
อ่าปรบมือปรบมือ
អូនណាក្រមុំនាងអើយ ចត់តាម
อ่าเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
រដា
สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีพ่อศรีศักดิ์หลักเมือง ให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวย
ចអយនាងថ្លៃអើយបាចាប់លើ
อ่า มองทันไหม
អូនណាក្រមុំ
อ่าปรบมือหน่อย
អយនាងហូបបាយនាងអើយបាផកអាគេនាងអើយនាងម្នៃគុណឡងណាដល់ចអយទឿនជនាងអើយឆ្នាំបាអូនណាក្រមុំនាងអើយប្របងនឹងបាក់យ៉ាងដៃចាចាចា
เออ
ចុះស្រីអើយជនាងអើយបានាងស្រីក្រមុំបងអើយស្រីអើយនាងស្រីពីនាងមីយន្តអើយបងអើយក្រមុំនាងអើយមៀកមៀកាលយាន
อ่าเข้าไปเข้าไปเข้าไปเอาย่อลงย่อลงย่อลง
អូនណាក្រមុំនាងអើយទៅរួមស្ថាននៅព្រៀងស្រី
อาเทรายังทารายันเทรายังคุคัญญาทุบัญจาหัตเทยันสุธาปารายังคัญยันติอิปัญญากุกรรมปัญจาพรใดๆก็ดี เออบารมีอันใดก็ดี เออให้บังเกิด
เอาสาธุดังๆสาธุ
ให้ได้ลูกกูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
สาธุสาธุสาธุ อ่าเปิดทางครับเปิดทางพาพ่อไปนั่งครับอ่าพาพ่อไปนั่งพาพ่อไปนั่ง ครับและในลำดับต่อไปเพื่อ อัญเชิญพรที่เจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองได้โปรดประทาน กับผมจะขออนุญาตกราบ กล่าวบทคาถาอัญเชิญอักขระเข้าสู่กายนะครับขอให้ทุกท่านพนมมือขึ้น เอหิคาถังปิยังกายโยทิสาปาโมกขังอาจาริยังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะกูจะสูบพระคาถาทั้งปวงขึ้นเหนืออกกูจะยกพระคาถาทั้งปวงขึ้นเหนือเกศพระครูกูเธอจึงให้กูเป็นเอกแก่คนทั้งหลายเอหิใครใครปิยังนะมะพุทธังสระหิโสมาเรสระเอหิมาเรมาระอคัจฉายะอคัจฉาหิธัมมังสระเอหิมาเรมาระอคัจฉายะอคัจฉาหิสังฆังสระเอหิมาเรมาระอคัจฉายะอคัจฉาหิกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะตะถะทะทะนะตะถะทะทะนะปะผะพะพะมะยะระละวะสหละอังทรงอะทรงอาทรงอิทรงอีทรงอุทรงอูทรงเอทรงโอทรงเอาทรงอังทรงอะทรงนโมพุทธายะทรงอักขระสี่สิบเอ็ดตัวโอกาเสติถาหิติถาหิอิติอักขรานามโหนติเอหิพันธังคันธังนะโมพุทธายะนะภูโมรัตพุทธมัทธารึงยสุ ยสังวิสุโรอสภุพะอิมังกายะพันธนังอธิฐามิสาธุ สาธุ สาธุ ครับในลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำขอขมา ขอให้ทุกท่านกล่าวคำขอขมาต่อเทพยดาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ว่าตามข้าพเจ้านะครับ กายกัมมัง
กายกัมมัง
ดังๆนะครับ วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจกัมมัง
สันจันจิกัมมัง
อสัญจิจกัมมัง
สันจิจกัมมัง
ขมัตตเม
ขมัตตเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
กรรมใดๆ ในกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำพลาด ล่วงเกิน แก่เทวดา
เทวดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มาเป็นประธาน
ผู้มาเป็นประธาน
ในงานวันนี้
ในงานวันนี้
ทั้งที่ตั้งใจ
ทั้งที่ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
และไม่ได้ตั้งใจ
ในภพชาติอื่นใด
ในภพชาติอื่นใด
หรือในภพชาตินี้
หรือในภพชาตินี้
ทั้งอดีต
ทั้งอดีต
จวบจนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอเทวดา
ขอเทวดา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคารพนับถือนั้น
เคารพนับถือนั้น
โปรดได้ทรง
โปรดได้ทรง
อภัยโทษ
อภัยโทษ
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ให้เหล่าข้าพเจ้า
ผู้รู้เท่าไม่ถึงการ
ผู้รู้เท่าไม่ถึงการ
เป็นอโหสิกรรม
เป็นอโหสิกรรม
แก่เหล่าลูกหลาน
แก่เหล่าลูกหลาน
ในวันนี้
ในวันนี้
และเมื่อได้ทรง
และเมื่อได้ทรง
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ทุกหมู่เหล่าแล้ว
หมู่เหล่าแล้ว
ขอทรงได้โปรด
ขอทรงได้โปรด
ประทานพร
ประทานพร
อันเกิดจากมหิทธิฤทธิ์
อันเกิดจากมหิทธิฤทธิ์
อันเป็นสิริมงคล
อันเป็นสิริมงคล
บันดาลดลมาเป็นสมบัติส่วนตน
บันดาลดลมาเป็นสมบัติส่วนตน
แก่ลูกหลาน
แก่ลูกหลาน
ให้ได้มีความเจริญรุ่งเรือง
ให้ได้มีความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
เจริญศีลสมาธิปัญญา
เจริญศีลสมาธิปัญญา
เจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่การงาน
เจริญทั่วทั้งญาติมิตรและวงวาน
เจริญทั่วทั้งญาติมิตรและวงวาน
การค้าขาย
การค้าขาย
ให้ได้ดอกผลดีมีกำไร
ให้ได้ดอกผลดีมีกำไร
ทั้งเงินก็ไหลนองทองไหลมา
ทั้งเงินก็ไหลนองทองก็ไหลมา
จวบจนยศถา
จนยศถา
ขอให้วัฒนา
ขอให้วัฒนา
รุ่งเรืองสูงขึ้นไป
รุ่งเรืองสูงขึ้นไป
ขอให้เจริญ
ขอให้เจริญ
ด้วยอายุวันนะ
ด้วยอายุวันนะ
สุขะพละ
สุขะพละ
มีความสุข
มีความสุข
ชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วลูกชั่วหลาน
ตลอดปี
ตลอดปี
ตลอดไป
ตลอดไป
ตลอดกาลละนานเทิน
ตลอดกาลละนานเทอญ
สาธุ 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 ครับสาธุชนทุกท่านครับและในโอกาสนี้นะครับพวกเราทั้งหลายได้กราบขอขมา กล่าวถวายเครื่องเสวยและลำบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปเพื่อให้การบวงสรวงนั้นเป็นที่สมบูรณ์สิ้นสุดนะครับกระผมขอเรียนเชิญญาติธรรมทั้งหลายนั้นได้โปรดจับนะครับขอตัวแทนก็ได้นะครับจับไปที่โต๊ะพิธีเลยนะครับ ใครก็ได้เรียนเชิญเลยนะครับลูกฮักลูกฮักใครใส่เสื้อลูกฮักเรียนเชิญครับลำดับต่อไปเราจะทำพิธีลาเครื่องเสวยลงให้เป็นทิพย์แต่ขออนุญาตนำเรียนก่อนว่า
อืม เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามิ
ยาจามิ
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ที่เหลือนี้
ที่เหลือนี้
เป็นน้ำทิพย์
เป็นน้ำทิพย์
ยาทิพย์
ยาทิพย์
อาหารทิพย์
อาหารทิพย์
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามิ
ยาจามิ
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ที่เหลือนี้
ที่เหลือนี้
เป็นน้ำทิพย์
เป็นน้ำทิพย์
ยาทิพย์
ยาทิพย์
อาหารทิพย์
อาหารทิพย์
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามิ
ยาจามิ
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ลูกขอลาน้ำอาหาร
ที่เหลือนี้
ที่เหลือนี้
เป็นน้ำทิพย์
เป็นน้ำทิพย์
ยาทิพย์
ยาทิพย์
อาหารทิพย์
อาหารทิพย์
อ่าทุกคนยืนขึ้นนะครับพนมมือหันหน้าไปทางเจ้าพ่อหลานก็ขออาได้ทรงประทับอยู่ตามสมควรขอให้ทุกท่านว่าตามข้าพเจ้าเยสุเปยุตตา
เยสุเปยุตา
นามาสาทันเห
นามาสาทันเห
ขอเชิญครูบาอาจารย์
ขอเชิญครูบาอาจารย์
เสด็จกับวิมานสถาน
เสด็จกลับวิมานสถาน
โดยสวัสดิภาพเทิน
โดยสวัสดิภาพเชิญ
เยสุเปยุตตา
เยสุเปยุตา
นามาสาทันเห
นามาสาทันเห
ขอเชิญครูบาอาจารย์
ขอเชิญครูบาอาจารย์
เสด็จกับวิมานสถาน
เสด็จกลับวิมานสถาน
โดยสวัสดิภาพเทิน
โดยสวัสดิภาพเถิด
เยสุเปยุตตา
เยสุเปยุตา
นามาสาทันเห
นามาสาทันเห
ขอเชิญครูบาอาจารย์
ขอเชิญครูบาอาจารย์
เสด็จกับวิมานสถาน
เสด็จกลับวิมานสถาน
โดยสวัสดิภาพเทิน
โดยสวัสดิภาพเถิด
ครับและในลำดับต่อไปนะครับจะได้เป็นการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับเพื่อสิ้นสุดนะครับการบวงสรวงนะครับพิธีในวันนี้ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับทุกท่านครับ เอ่อเราทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ เพื่อสิ้นสุดพิธีอย่างสมบูรณ์กับผมนำเรียนทุกท่านได้ไหว้ทั้งสี่ทิศเพื่อรับความสิริมงคลเข้าสู่กาย ก่อนที่จะได้มีการเริ่มศักราชใหม่ วิธีในการไหว้นะครับ สาธุนะครับ ทิศแรกทิศเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ จากนั้นนะครับหมุนขวา เก้าสิบ องศานะครับ และสาธุอีกครั้งหนึ่ง เก้าสิบ องศาสาธุอีกครั้งหนึ่ง เก้าสิบ องศาสาธุอีกครั้งหนึ่ง และเวียนมาบรรจบทิศที่เจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ เป็นทิศ มงคลและสาธุอีกครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้สัญญาณนะครับ หันหน้าไปทางเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนนะครับ อ่าไม่เป็นไรใครไหว้แล้วทำเยอะดีกว่าทำขาดไม่เป็นไรนะครับ อ่าเดี๋ยวโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
เริ่มสาธุแล้วเป่าแล้วสามทีลั่นกลองด้วย
สาธุ อ่าหันอีกทิศหนึ่ง สาธุ ขอสิริมงคลเข้าสู่กาย สาธุ ขอโชคลาภวาสนาเข้าสู่กาย สาธุ ขอทิพยสมบัติทั้งหลายเข้าสู่กาย ทิศสุดท้ายครับ หันหน้าไปทางเจ้าพ่อหลักเมืองสาธุขอความเป็นสิริมงคลทั้งมวลได้โปรดเข้าสู่กายของลูกหลานและผู้ที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ทุกคนวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับพิธีในวันนี้เป็นอันสิ้นสุดแล้วนะครับกับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับทางเจ้าภาพที่ให้เกียรตินะครับเรียนเชิญกระผมมาเป็นเจ้าพิธีประกอบพิธีในวันนี้กระผมนายภูมิเนศอินลำหรือเรียกว่าพราหมณ์ตองก็ได้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าพิธีดำเนินพิธีมาจนถึงสิ้นสุดสมบูรณ์นะครับขอให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนะครับศกใหม่ศักราชใหม่ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ความมงคลนะครับ ทำงานสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วย เป็นไปด้วยโชคนะครับเป็นไปด้วยธรรมนะครับเป็นไปด้วยความดีงามเมตตาทั้งหลายนะครับขอทุกท่านจงประสบความสำเร็จอย่าได้ประสบกับคำว่าไม่มีไม่ได้ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีตลอดไปตลอดกาลและนานเทอญสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ